ใบงานที่1นะคะ ใบงานที่1นี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ รูปภาพให้สวยงามนะคะ รูปภาพรูปนี้นะคะ จะเขียนว่าวันเด็กแห่งชาติค่ะ อันนี้ให้เด็กๆลงสีได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ระบายสีนะคะ ให้สวยงาม ด้านล่างก็ระบายสีนะคะ ด้านล่างออกเสียงว่าวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมนะคะ ใบงานนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ แค่ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะ ใบงานที่2นะคะ ใบงานนี้ให้เด็กๆนะคะ ใส่เครื่องหมายขีดนะคะ ลงในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ตั้งใจเรียนเป็นสิ่งที่เด็กควรทำใช่หรือไม่คะใช่เลยนะคะ ถูกต้องเลยเด็กๆก็ขีดเครื่องหมายขีดลงมาแบบนี้เลยค่ะ พูดจาอ่อนหวาน ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องพูดจาอ่อนหวานไพเราะนะคะ กับผู้ใหญ่นะคะ เกเร คุณเด็กๆควรทำไหมคะ ไม่ควรทำเราไม่ต้องติ๊กนะคะ มีสัมมาคารวะค่ะ เด็กๆจะต้องรู้จักไหว้นะคะ แล้วก็มีมารยาทที่ดีนะคะ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ เถียงผู้ใหญ่ค่ะ ดีไหมคะ ไม่ดีเราไม่ต้องติ๊กนะคะ อันนี้นะ ต่อมาค่ะ ช่วยงานผู้ใหญ่ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะต้องช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ใบงานที่3 ใบงานนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ หญ้าแพรก ดอกเข็ม ดอกมะเขือ ข้าวตอกนะคะ ลงสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆพยายามทำใบงานด้วยตนเองนะคะ ไม่อนุญาตนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทำให้ลูกๆนะคะ เพราะจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่รังแกฉันนะคะ เด็กๆก็จะไม่ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ช่วยดูเด็กๆก็พอนะคะ ใบงานนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพยายามให้เด็กได้ฝึกฝนนะคะ ในการใช้ดินสอแล้วก็ดินสอสีนะคะ ด้วยตนเองนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในกล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ใบงานนี้ ใบงานที่4ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ จับคู่ภาพกับเงา อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ 2ภาพนะคะ ภาพแรกก็คือรูปคุณครูที่กำลังสอนหนังสืออยู่ อยู่นี่เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพที่คุณครูเนี่ยกำลังปิ๊งไอเดียเลยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ที่เหลือเด็กๆก็จับคู่ได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยคุณครูช่วยให้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ปึ๊บไปนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ อยู่ด้านบนค่ะ สุดท้ายค่ะ รูปคุณครูผู้ชายอยู่นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานที่4ถัดไปค่ะ ใบงานที่5นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลวยนะคะ ที่ใช้ในการไหว้ครูนั่นเอง ก็จะลงสีนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็ระบายสีเฉยๆนะคะ ไม่ยากเนาะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นพานไหว้ครูนะคะ ก็ตกแต่งระบายสีแล้วก็เขียนตามรอยปะด้านล่างค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีใบงานเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆทำใบงานให้สวยงาม แล้วก็เก็บใบงานนะคะ ลงเข้าแฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเก็บไว้นะคะ ให้กับคุณครูเพื่อที่จะไว้มาส่งนะคะ ในครั้งถัดไปที่เรามาพบกันนะคะ เด็กๆตั้งใจทำงานของตัวเองให้สวยงามและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ